เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ เดี๋ยวรอให้มีเงินก้อนใหญ่ก่อน ค่อยเริ่มเล่นหุ้น หลายคนคิดว่าตลาดหุ้นเป็นที่ของคนรวย มีเงินแสนเงินล้านถึงจะเดินเข้าไปได้ แต่ความจริงคือ ถ้าคุณรอให้มีเงินล้าน คุณอาจจะไม่มีวันได้เริ่มเลยก็ได้ครับ วันนี้ผมจะพามาทุบกำแพงความเชื่อเดิมๆว่าจริง ๆ แล้ว เงินแค่หลักร้อย หรือหลักพัน มันเปลี่ยนสถานะคุณจากคนออมเงิน เป็นนักลงทุนได้ยังไง แต่นิดนึงนะครับ สิ่งที่ผมเล่าวันนี้เป็นไอเดียเพื่อให้เห็นภาพรวมไม่ใช่การชี้เป้าหุ้นรายตัวนะ การลงทุนมีความเสี่ยง เงินในกระเป๋าเรา เราต้องศึกษาให้มั่นใจก่อนตัดสินใจเองนะครับ รู้ไหมครับ ปัญหาไม่ใช่เราไม่มีเงิน แต่เรากลัวว่าเงินน้อยแล้วจะไม่ได้กำไรต่างหาก ลองคิดภาพตามนะ กาแฟแก้วละร้อยห้าสิบบาทเรากินได้ หวยงวดละสองสามใบเราซื้อได้ รวมๆกันเดือนหนึ่งก็หลายพันบาทแล้ว เงินก้อนนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของพอร์ตหุ้นระดับล้านในอนาคต สมัยก่อนอาจจะใช่ครับ ที่ต้องซื้อหุ้นทีละ ร้อย หุ้นเป็นขั้นต่ำ แต่สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เรามีสิ่งที่เรียกว่า Odd Lot หรือการซื้อเศษหุ้น หรือแม้แต่การออมหุ้นแบบ ดี ซี เอ ที่ตัดเงินเราเท่าๆกันทุกเดือน เริ่มต้นแค่ พัน บาท ย้ำนะครับ พัน บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัทระดับประเทศได้แล้วครับ ไม่ต้องรอรวยก่อน ดังนั้นคำถามที่ถูกต้องไม่ใช่ ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเริ่มได้ แต่เป็นคุณจะเริ่มให้เงินทำงานตั้งแต่วันนี้ หรือจะรอให้มูลค่าเงินลดลงไปเรื่อยๆ เริ่มช้าแต่เริ่มเลย ดีกว่ารอพร้อม แต่ไม่เคยได้เริ่มครับ ถ้าคุณมีเงิน พัน บาทแรกแล้ว แต่ไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหน คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีเลือกหุ้นตัวแรก แบบจับมือทำ กด subscribe ไว้แล้วเจอกันครับ